ดี ศูนย์หนึ่ง เกศบัวตูมองค์ที่หนึ่งครับ เกศบัวตูมอันนี้สวยนะครับ รุ่นนี้ รุ่นนี้เก็บได้เลยนะครับ ดี ศูนย์หนึ่ง ท่านใดชื่นชอบนะครับ สวยมาก ด้านหน้านะครับ สวัสดีครับ พี่ชลูนนะครับ ดูพระสมเด็จมีแต่องค์สวยๆเก่าๆ ธรรมชาติทุกองค์นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับพี่นะครับ ให้หัวใจหน่อยนะครับ ด้านหน้าด้านหลังครับ อันนี้เกศบัวตูมนะครับ รุ่นนี้น่าเก็บนะครับ สวย เดี๋ยวให้ชมเนื้อพระนี่แบบ อื้อหือ สวยจริงๆเนื้อพระนี่ดูไกลๆเห็นนะฮะ แตก แตกลายเลยนะครับ สังคโลกเลยนะครับ เห็นไหมฮะ มีมิติผิวด้านบนนี่มีความมันวาวนะครับ เป็นกระดูกนะครับ อันนี้แก่ผงเกสรนะครับ นี่อยู่ในปูนเปลือกหอยแล้วนะครับ อันนี้หอยเบี้ยนะครับ แก่ตังอิ้วนะครับ องค์นี้สวยนะครับ เก็บได้นะฮะ สำหรับเกศบัวตูมอยากให้ชมนานๆ องค์ไหนสวยนะครับ อยากให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้ครอบครองจริงๆนะครับ เห็นไหมฮะ โอ้โห ดูสวยจริงๆ ด้านหลังนี่เป็นหินไปแล้วนะครับ พื้นผิวนะครับ เห็นไหมฮะ ส่วนที่เกินออกมาผิวขาวๆเนี่ยฮะ เป็นหิน หินอ่อนครับ สีเหลืองๆเป็นคราบเกสรนะครับ ผงเกสรที่ขับ รุ่นนี้สวยนะครับ อยากให้ อยากให้เก็บ นี่ด้านข้างนะครับ อื้อหือ โอเคนะครับสำหรับเกศบัวตูมองค์ที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปชมองค์ที่สองกัน องค์นี้รหัส ดี ศูนย์ สอง ครับ ดี ศูนย์ สอง เกศบัวตูมนะครับ ดี ศูนย์ สอง ให้ทำบุญ สามหมื่น ครับด้านหน้าด้านหลัง นี่คือพระเก่านะครับ สวยมากนะครับ ผมกดหัวใจไม่ทันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ คุณสบาย นะครับ ตรงนี้เนื้อขาวนะครับละเอียดเลยนะครับสวยมาก อืมนะครับมี สังคตินะครับ ชมเนื้อพระกันหน่อย นะครับนี่ทองคำนะฮะ โอ้ รุ่นนี้สวยนะครับ ด้านหลังเห็นรูพุนปลายเข็มเยอะเลยนะครับ หลังเรียบ นะครับมีความเป็นธรรมชาตินะครับมวลสาร กระจายเต็มทั่ว นะครับองค์นี้ก็เป็นองค์ที่สองนะครับท่านใดชื่นชอบก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ดี ศูนย์ สอง ครับ เกศบัวตูม องค์ที่สาม องค์นี้รหัส ดี ศูนย์ สาม ครับ ดี ศูนย์ สาม เกศบัวตูมนะครับ อ่านะครับมีใครชอบองค์ไหนไหมครับพระทางศูนย์สวยทุกองค์พุทธคุณสูงครับอ๋อสวัสดีครับพี่อนุวัฒน์นะครับ พี่อนุวัฒน์สบายดีนะครับ ตรงนี้เนื้อขาวนะครับโอ้โหนะมวลสารค่อนข้างหยาบหน่อยนะครับ <coughs> คราบปูนถูกขับมาค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้ คราบผงเกสรนะครับ เนื้อพระก็จะมีการปิแตกนะครับ เป็นธรรมชาติ โอ้ครับพี่อ่าเฮงเฮงรวยๆนะครับพี่อนุวัฒน์ ครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ พิเศษ สามหมื่น บาทนะครับก็ นะครับฐานแซมไปแล้วนะครับ เจดียัง นะครับปกโพไปแล้วนะครับเกศบัวตูมองค์ที่สามด้านหลังฮะเห็นไหมฮะ ขอบด้านข้างนี่ปิล่อนหมดแล้วนะครับโอ้โหนะครับ บ่งบอกให้เห็นถึงความเก่าเลยนะครับ เนื้อด้านหลัง นี่ปูนเปลือกหอย เนื้อเกินเนื้องอก อืมนี่เลยนะครับเนี่ยซุ้มก่อเลยครับ นะครับสำหรับองค์นี้นะครับ ดี ศูนย์ สาม นะครับท่านใดชื่นชอบเกศบัวตูมก็สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้นะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับ ดี ศูนย์ สี่ ดี ศูนย์ สี่ นะครับ ด้านหน้าด้านหลัง รุ่นนี้ค่อนข้างเก่านะครับ องค์พระมีมิติมากนะครับ เนื้อพระออกขาวนะครับโอ้โหมวลสารเต็มเลยนะฮะมีการปินะครับ ผงเหล็กไหลนะครับ ผง พุทธคุณ มวลสารเยอะนะครับ นี่ถ้ามองตาเปล่าเนื้อดูเนียนมากเลยนะครับ เรานำเข้ากล้องกำลังขยายสูงนะครับโอ้โหสวย ได้เห็นแล้วก็มีความสุขนะครับ ได้เห็นองค์พระสวยๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่อยู่เป็นกำลังใจให้กันนะฮะ ตลอดระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ โหเป็นไงครับ ด้านหลังนะครับ องค์นี้ ท่านใดที่ชมไม่ทันนะครับ ก็ไปชมผ่าน YouTube ได้นะครับ เดี๋ยวจะอัพลง YouTube ให้เลยนะครับ โอ้สวยนะครับ เก็บได้ฮะ สามหมื่น บาท มูลค่าไม่แพง องค์ที่สี่นะนะครับ อีกสักหนึ่งองค์นะครับ สำหรับในส่วนของ เกศบัวตูม องค์นี้รหัส ดี ศูนย์ ห้า นะครับ ดี ศูนย์ ห้า ด้านหน้าด้านหลังครับ เนื้อพระจะมีเกสรนะครับ มาปกคลุมคราบปูน เนื้อพระนี่ค่อนข้างแห้งมากนะครับ แห้งมากๆเลยนะครับ ยิ่งส่องยิ่งเพลิน โอ้โหนะครับ ด้านหลัง อ่านะครับ โอเคนะครับ สำหรับเกศบัวตูมนะครับ
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่าหยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่หนึ่งนะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะ สำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมีที่นั่งทานอาหาร แล้วก็มีภาพทอทังก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน คิว อาร์ Code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยกไทเอ อันนี้เป็นมุมไทเอนะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมีพิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุหลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพรนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ยคุ้มค่ามากๆอะค่ะ วิจิตรงดงามตระการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทางสาขาชลบุรีนะคะ ยังมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการประมูลพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ ส่วนการประมูลหยกนะคะ อัญมณีหยกสวยๆนะคะ ก็จะเป็นวันเสาร์หนึ่งทุ่มตรงเช่นกันค่ะ การไลฟ์สดนี้สามารถชมได้ทางช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ หรือชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่าศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดิน สาขาชลบุรีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ